เป็น AC Type 2 นะ ซึ่งมันจะรับกระแสสูงสุดได้ 30 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่เขา 8.5 กิโลวัตต์อาว ก็ถ้าไปชาร์จ AC Type 2 ตามสถานีชาร์จก็ประมาณ ชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ การชาร์จเนี่ยมันจะสามารถเรื่องของ on board charger นะครับ ให้รับกระแสได้ตั้งแต่ 6 แอมป์นะครับ ถึง 30 แอมป์เลย เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาไฟเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเราไปชาร์จพวกสถานี AC Type 2 เนี่ยมันก็จะทำให้ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยมันชั่วโมงกว่าๆก็เต็มแล้วครับ แต่ถ้าชาร์จบ้านก็แนะนำไม่เกิน 16 แอมป์อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย เขาก็จะมีตัว portable charger เป็น AC Type 2 มาให้ มันจะมีตัว portable charger แถมมาให้ ก็คือเป็นหัว AC Type 2 นั่นแหละครับ เราก็สามารถไปเสียบกับปลั๊กสามตาที่บ้านแล้วก็ชาร์จที่บ้านได้ หรือจะชาร์จตามสถานีก็ได้นะครับ ที่เก็บของก็จะมีแค่ตรงนี้อย่างเดียว